สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายป่าบักแตงครับพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้ผู้เฮ็ดคลิปก็สิมีกำลังใจได้เฮ็ดต่อไปนะครับ เข้ามาสู่เรื่อง เข้ามาสู่ป่าบักแตง ทางนี้เขาเอิ้นพ่อต๋อม แต่ว่าทางอำเภอเดชเพิ่นเว้ากัน เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นเอาลูกมาเป็นซื่อนะครับ โอ้ย เมื่อย ฟ้าวแล่นย้านเพิ่นเก็บบักแตงแล้วก่อน เจ้ามาแต่บ้าน บักแตงเพิ่นก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งหน่วยบักแตงเพิ่น หน่วยใหญ่ๆ ทางอุบลเขาเอิ้นว่าบักแตงไทย แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าทางต่างประเทศเพิ่นเอิ้นบักแตงหยังนะครับ ทางลาว ทางเวียดนาม ทางเขมรเพิ่นเอิ้นว่าบักแตงอีหยังนะ แต่ว่าทางจังหวัดอุบลนี่เอิ้นว่าแตงไทย หรือบักแตงจริง อำเภอเดชเอิ้นบักแตงจริงก็มี
ได้ใหญ่บ่
โอ้ ใหญ่เลย ใหญ่แฮงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เป็นตากินพี่น้อง ก็ไปเฮ็ดของหวานก็ได้นะครับ แล้วก็หน่วยสดๆ มันหน่วยดิบๆ นี่ เอาไปตำก็แซ่บ ไปเฮ็ดส้มตำแบบเฮาตำบักหุ่งนะพี่น้อง อันนี้เจ้าของสวนเพิ่น ประมาณจักไร่เนาะเหรอ
3 ไร่
3 ไร่ 3 ไร่นี่เก็บได้เที่ยวละหลายปานใด เที่ยวละจักตัน โอ้ เที่ยวละ 5 ตัน อันนี้เก็บมาแล้วจักเที่ยวนี่ฮะ สามเที่ยว โอ้ เที่ยวละ 5 ตัน แต่ว่าผมสิบ่ถามหรอกว่าราคาเพิ่นไปส่งจักบาท ขายจักบาทนะครับ พี่น้อง ในท้องตลาดพี่น้องก็คงสิฮู้นะครับ โอ้ย บักแตงเพิ่นงามนี่พี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งป่าบักแตง ท่านผู้ชมดูแตงไทย โอ้ย บักแตงจริง บ้านเฮาเอิ้นบักแตงจริง เดี๋ยวให้พี่น้องได้ไปเบิ่งหน่วยมันอยู่ในเครือมันนำ โอ้ย บ่มีไม้กันสั่นพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวผมเอามือจับบักแตงให้มึง อันนี้เพิ่นบ่เก็บ มันยังสีเขียวอมเหลือง ให้พี่น้องได้มาเบิ่ง โอ้ย เหยียบไปเรื่อยๆ เหยียบถึงหน่วยบักแตงมันล้มทวนบนแนว <laughs> มันพลิก ลูกชาย ลูกชายโสดไปเลยนี่ บ่ทันมีเมีย ขับรถไถก็เก่ง แบกบักแตงก็เก่ง โอ้ย โหดหลายลูกชายเรา <laughs> อย่ามาโฆษณาขายเด้อ <laughs> โอ้พี่น้อง คนงานเพิ่นหลายเลยคนงานหลายพี่น้องมื้อนี้ มาแต่ทางบ้านทลาดก็มีมาแต่ทางบ้านป่าติ้วก็มี มาแต่ทางอำเภอวาริน มาแต่อำนาจติมาแต่อำนาจก็มีวะ พี่น้องเบิ่งเก็บแล้วก็โยนผู้หับก็หับผู้ว่างใส่กองก็ว่าง แต่ว่าคันหลายๆแนวนี้ก็บ่คิดอยากเด้พี่น้อง บัดนี้คันสมมุติว่าเฮาบ่มีบัดนี้เห็นเพิ่นมาขายนี่ โอ้ยไปเฮ็ดของหวานพี่น้องเนาะผ่าบ่ต้องไปต้มบ่ต้องไปหยังเนาะมันสุกแล้วนะครับ ไปผ่าแล้วก็ฝานเปลือกมันออก เฮ็ดน้ำกะทิเฮ็ดน้ำมันหวาน อันนี้เพิ่นก็ไปส่ง แถวตลาดเจริญศรีเนี่ยเอาไปตลาดไทยเนี่ยเอาไปตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยโอ้ย ไปหลายได้หลายหม่องพี่น้อง พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงลมวื้อๆก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง มันบ่ได้ใส่ไม้นะครับมันบ่มีไม้ พอได้มากัน เสียงลมนะครับเอาเสียง สดๆจากโทรศัพท์ใส่โทรศัพท์ถ่ายนะครับ เอาโทรศัพท์ถ่ายพี่น้องเบิ่งไม้กันสั่นก็บ่มีตีงอกแงกงอกแงกงอกแงก ให้พี่น้องเบิ่งผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยจังแม่นเราถ่ายจังแม่นข่อยเวียนหัว ขอโทษขออภัยแหละพี่น้อง เฮ็ดแบบต้นทุนหน่อย เงินบ่หลายซื้อ บ่พอสิได้ซื้อนี่ก็ พอจะได้ซื้อปลามาป่นนึงเทื่อก็ได้ คัน FC ผู้ใดคิดลิตนศาสตร์ก็ ฝากมาทนุบำรุงเนี่ยก็ดีคือกัน <laughs> นะครับพอได้ สืบต่อไปเนาะพอให้พี่น้องได้ พาพี่น้องได้มาเบิ่งนะครับ อันนี้มันเพิ่นเก็บมาไว้แล้วกองไว้
แกงกองนี่หลายหลายอย่างบ่ทัน
พี่น้องกอง เดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่ง
เสียขาใหญ่
ถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งหมดแกง อันนี้เก็บมากองไว้นะครับ เก็บมากองไว้ ใหญ่ก็ใหญ่ ดี บักแตงไทยบักแตงไทยบักแตงจริง เขาเรียกว่า บักแตงจริง เอาหน่วยสดมันไปตำ หน่วยดิบๆ หน่วยดิบๆไปตำ เดี๋ยวผมสิย่างไปทางเจ้าของสวนเพิ่นบัดนี้ ย่างไปทางเจ้าของสวนก็เพราะว่า ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็บ่มีความรู้เนาะต้องถามเจ้าของสวนเพิ่นนำ ถามเจ้าของสวนผู้หญิงก็ได้เนาะ อัน ใช้เวลาดนปานใดหือจังได้เก็บหน่วยมันนี่
2 เดือน
2 เดือน
มันเน่าตัวมัน
เนาะให้นั่งไกลๆนะเถอะ
นี่อ้าว
ฮะ
เนื้อมัน
อู้ยพาออกเนื้อ
เป็นแบบนี้เนื้อสีเขียว
หอมเลยพี่น้องหอม
เขียวหวาน
พี่น้องถือกินบ่นี่หอมหอม ท่านผู้ชมถือกินบ่
อย่างมันก็
อัน2 เดือนก็ได้เก็บหน่วยแม่นบ่นี่
2 เดือน
2 เดือนได้เก็บหน่วยเฮาเก็บไปใช้เวลาดนปานใดเวลาเฮาเก็บไปบัดนี้
เฮาก็เก็บหน่วยแก่จัดมันก็บ่พอต้องเสมอ
บ่แม่นพูดถึงว่าอายุการเก็บมันนี่เฮาเก็บได้จักรอบจักเทื่อดนปานใดน่ะนะ
บ่แม่นสิ20 มื้อหรือเดือนหนึ่งแล้วแต่ ตกมันใดก็บ่
เก็บเป็น อย่างขี้ไรมันก็ได้หลายตันเติบได้นะได้รอบละ5 ตันนี่เดี๋ยวนี้มาได้ก็ได้เป็น15 ตันแล้ว
3 ไร่
เทื่อละ5 ตันนี่ก็ถือว่าได้หลาย ได้หลาย แต่ว่ามันก็เป็นเศรษฐกิจเฮ็ดเป็นเงินให้เฮาได้ดีครับเดียวเนาะ เพราะว่าหลังจากฤดูเอากินกินบ่ให้
เจ้าก็ว่า
มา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 
เจ้าก็ว่าตัว
มาซีมให้เพิ่นเบิ่งแหน่นี่จะค่ำนี่มามามาพิมพ์ กินบ่ได้
ฟิล์มผิดกระบวน
ผู้ใดกินได้มาพ่อมมาซีมเบิ่งจะค่ำหนึงนี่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 ให้เจ้าของสวนมันซีมให้เบิ่ง เป็นจังไดรสชาติมันหวานบ่
เอาต้น
เอากินปิ้นน้ำกินปิ้นน้ำมันใส่กล้องให้จักบาทแน่นี่
ต้นบ่กิน
โอ้ มันอยู่ในป่ามันแท้ๆพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยอยากปานใดเนาะมันบ่คือไทเฮา
หวาน
คือโดนๆจังกินมันเป็นแนวใดก็รสชาติ
เจ้าก็สิหวานอยู่
มันหวาน
หวานเหนียว
เฮาเป็นของหวานมันก็เป็นแนวคักเนาะ เจ้าของสวนเพิ่นก็กินเป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง
มันใหญ่มาก
เป็นตาแซ่บนะโอ้ยหน่วยมัน หน่วยใหญ่พาโล
3 โลกว่า
หน่วยใหญ่พาโลพางามนะครับ
พวกมาอยู่อ่ะ
มากินให้เบิ่งแหน่จะค่ำแหน่ไหม เอากินกินกินให้เบิ่งแหน่ เป็นจังได โอ้ย หวานเนาะมันก็สิหวานนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วนะครับ เพราะว่ามันหน่วยมันก็งามขนาดฝนตกดูๆนี่บ่เน่าเลยพี่น้องบักแตงเพิ่นสิบ่เน่านะครับ
เอามือ
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นไปเก็บไว้เบิ่งเบิ่งพี่น้องคลองมัน คลองเก็บไว้หลานบ่เป็นใกล้ๆเลยพี่น้อง ระยะยาวความยาวมันนี่ ประมาณเส้นกูก็หรือ2 เส้นประมาณนี้ล่ะ ประมาณ40ประมาณ8 80 เมตร หรือ100 เมตรเพิ่นบ่จักนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง กะย้อน 3 ไร่ ทำ โอ้ยบ่เอาเมือดอกเอาเมือก็บ่มีผู้กิน
แม่อาเราบ่กิน
บ่ เอาไว้ถ้าขึ้นรถไปส่งให้เขาเจ้าได้ กินอยู่ทางพุ่นไคกว่า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง พี่น้องเบิ่งนะครับ ทีมงานเพิ่นผู้ลางคนก็ไปกินน้ำผู้ลางคนย่านกล้องไปเข้าห่มแซวว่าซั่น เอาปีนกล้องมาใส่ย่างหนีก็มีว่าซั่นพี่น้อง ทีมงานเพิ่นก็หลาย หลายคนนะครับ โอ้ยพี่น้องผมละออนซอนบักแตง ออนซอนบักแตง บักแตงจริงบักแตงไทย นะครับ ท่านผู้ชมอยากเบิ่ง แบบใดอยากเบิ่งแนวใดครับพี่น้อง คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับคอมเมนต์มา บอกมา ผมก็สิพาพี่น้องไปเที่ยวพร้อมพาพี่น้องไปเบิ่ง ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งป่าบักแตง พาพี่น้องมาเบิ่งป่าบักแตงพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดมีความคิดเห็นแนวใด พี่น้องก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับบอกมาผมสิพาพี่น้องไป ย่างเฮียงบ่าเฮียงไหล่กับพี่กับน้องไปตลอดล่ะนะครับ โอ้ยพี่น้องบางที่อาจสิได้ยินเสียงลมวือๆเนี่ยเด้อเพราะว่า ช่วงนี้คือจะเป็นพายุเข้าบ่หรือแนวรถลมแห้งนะครับ มันเป็นลมแห้งๆนะครับ เบิ่งคลิปไปก็กดไลค์ให้นำแน่กดแชร์ให้นำแน่กดกระดิ่งให้แน่ กดติดตามให้นำเด้อจังไดก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ อยู่เคียงข้างพี่น้องอาศัยพี่อาศัยน้องอาศัย ท่านผู้ชมนะครับอยู่ได้ก็ย้อนท่านผู้ชมนี่ละ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็เบิ่งบ่ทันหลายก็ ขออนุญาตบาดคำ เบิ่ง อย่างขี้ไล่กับมื้อละคลิปสองคลิปไปนะครับผมก็สิพยายามลงให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ พาพี่น้องมาเที่ยวเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆ มื้อนี้ ป้าโธ่บักแตงใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งไกลๆนะ
อันนี้3 โลครึ่ง
ป้าโธ่พี่น้อง หน่วยบักแตง มันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง ขย้อนสิบ่ให้ พ่อใหญ่ต๋อมเรา ได้เงินได้คำพี่น้องโอ้ยจะแม่นเฮ็ดได้ดีคักกันยังว่างามเด้พี่น้องบักแตงป่าบักแตงเพิ่นนี่ ใบบักแตงนี่ว่าแม่น ใบเผือกหรือใบอันอิหยังก็เขาเอิ้นใบอัน บอนน่ะนะใบบักใหญ่เปิ้งเคิงเป้งเคงพี่น้องสังเกต นะครับใบ บักแตง ขนาดหน่วยสุกหลายๆเลยเนี่ยนี่ยังเห็น ใบสีเขียวงามอยู่นะครับ อ่อนซ้อนนำเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเป็นคนทางบ้านท่าลาดอำเภอวารินเพิ่นมาได้ลูกได้เมียอยู่ทางบ้านหนองเงินฮ้อยอำเภอเดช มาเฮ็ดมาสร้างจนเป็นเฮือนเป็นซ่านเป็นครอบเป็นครัวครับพี่น้องสร้างหลักปักฐานอยู่ทางนี้ ชาวบ้านมันก็จนนิยมชมชอบ แต่ละปีนะครับเพิ่นพา พวกพี่น้องไทบ้านเฮ็ดเดี๋ยวก็เฮ็ดให้อันนั้นเดี๋ยวก็เฮ็ดให้อันนี้นะครับ คนบ่อยากอยู่ซื่อๆบอกยังไง เพิ่นนี่เป็นคนอยู่ห่มบ่เป็นคันแดดบ่ถึกนี่นอนบ่หลับว่าซั่น โอ้ยตีงอกแงกงอกแงกพี่น้อง
บ่เป็นเจ้าหักขาด
ขี้คร้านอยู่มีแต่ไปกับไปมีแต่เฮ็ดกับเฮ็ด อ๋อมือก็สั่นแหละพี่น้อง ยันเห็นก็สิ ใกล้สิเที่ยงแล้วผมก็เลย เป็นสิสั่นๆ เอา ผมสิพยายามหาไม้กันสั่นให้มันได้อีดอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันกะบ่มีไม้กันสั่นมันจะติงบัดใดก็จักสิบาทแนวใดล่ะพี่น้อง ก็จมให้เจ้าของอยู่ดอก อยากให้ความสุขพี่น้องนะครับพี่น้องอยากเป็นสื่อ กับพี่กับน้องแต่ว่าก็ ย้อนงบเจ้าของมันก็บ่หลายนำนะครับพี่น้อง มีเงินไว้แต่ซื้อโทรศัพท์แล้วก็พอตั้งแต่ว่าเฮ็ด YouTube ได้ อยากให้พี่อยากให้น้องได้เบิ่ง วิถีชีวิตของหมู่บ้านแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อ นะครับผมก็สิพยายามเอามาออกให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่ละมื้อนะครับ เอาผมสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ พี่น้องคิดเห็นแนวใดก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดระฆังกดติดตาม ให้ช่อง พ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิ่ง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน สวัสดีครับ